สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทาง YouTube นะครับเนาะผู้ใฝ่หาความรู้ ผู้ดีดใหม่นะครับเนาะ ว่าสิดีดเริ่มต้นอย่างใดนะครับดีดสายเปล่าหรือว่า พื้นฐานการดีดขั้นแรกนะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิดีด สายได้ถูกต้องนะครับเนาะ นะครับ ขั้นแรกต้องใส่ tuner ก็ได้ครับเนาะตั้งสายให้เป็น มาตรฐานคือ E A E ครับ นี่คือ E A E มีลามีนะครับเนาะ A minor ครับพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ทันได้เซาดีครับแต่ว่าก็ ว่างๆก็เลยมาเฮ็ดคลิปสั้นๆเนาะให้เบิ่งนะครับเนาะว่า แนวทางการ ดีดสายเปล่าเบื้องต้นนะครับเนาะ ก็จะเริ่มดีดทั้งสายสองนะครับเป็นล่าครับลงครับนี่ลาลงมีลง มีขึ้น เป็นลงลงขึ้นนี่ครับเนาะสามตัวโน้ตครับ ลามีมี ลามีมี มีมีคือลงขึ้นนี่ครับเนาะ ลงลงขึ้น ค่อยๆดีนะครับเนาะ ลงลงขึ้น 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 ลงลงขึ้นนี่ครับเนาะฝึกไปเลยครับลงลงขึ้น หรือท่องเป็นโน้ตก็ ลามีมีลามีมีลา มีมีลามีมีลามีมีลา มีมีลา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  ไปเรื่อยครับ นี่ครับซาก็ได้ อ่าง่ายๆนะครับเนาะ เอาไหมครับ ซาๆครับลามีมีลามีมีลา มีมีลามีมีลามีมีลา มีมีลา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  เร็วเกินครับ นี่มันนี่เป็นการ ฝึกไปในตัวนะครับสะบัดคอได้ความแล้วก็การดีดปีกได้ความนะครับเนาะตวัดลงขึ้น ลงลงขึ้นลงลงขึ้นไปเรื่อยครับ นี่ครับ ไปเรื่อยครับ ฝึกไปเรื่อยครับวันมือละสองนาทีสามนาทีก็ได้ครับใหม่ๆนะครับเนาะ เป็นอย่างว่าครับลามีมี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 ลา นี่ครับ แล้วก็เร็วขึ้นครับ นี่ครับ นี่คือการดีดสายเป่าเบื้องต้นนะครับเนาะเอาไปฝึกเป็นทักษะอะไรนะครับเนาะสำหรับ อาจารย์มือพิณที่กำลังฝึกใหม่ครับว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับเนาะขั้นแรกก็ต้อง ตั้งสายให้ตรงครับ E A E นะครับเนาะ เส้นหนึ่งคือมีเส้นสองคือ ราเส้นสามมีครับ คือ E A E ครับ อันนี้คิดดีแค่สองเส้นนะครับเนาะเส้นกลางเส้นหนึ่งครับ เส้นกลางแล้วก็เส้นหนึ่งนี่ครับ ลามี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  ถ้าเริ่มฝึกใหม่ก็เป็นลามีมีลามีมีลา มีมีลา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 เป็นยังไงครับ มีมีลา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 มีลามีมีลาไปเรื่อยครับ ให้ได้จังหวะสิครับ นี่แหละครับเนาะประมาณนี้แหละครับเนาะเอาไปฝึกลองเบิ่งนะครับเนาะ เพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับขอบคุณครับฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ YouTube มาลัยทองเสียงพิณครับขอบคุณครับ